I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM.
ครับผมวันนี้เลยก็ต้องกราบสวัสดีคนไทยเชื้อสายดองคันกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในค่าย PG กันเหมือนเดิมผมมาลุย Way of the qilin ครับผมหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันบ้างแล้วครับผมเกมนี้มาคุณผู้ชมก็ขอไม่พูดอะไรมากมายผมก็หนึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับผมไม่แนะนำให้ทำตามรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นนะครับผมมาคุณผู้ชมขอกิเลนหน่อยละกันวันนี้ กิเลนจะทำงานหรือเปล่าคุณผู้ชม มาผมมีบริที่ 10K คุณผู้ชมไป เดี๋ยวขอเรียกน้ำย่อยก่อนนะคุณผู้ชมก็จะจัดฟิวเจอร์เหมือนเดิมผม ขอเรียกน้ำย่อยแป๊บ เขาเรียกว่า ขอเอาเลิกเอาชัยแป๊บ <laughs> มา สวยครับ ไหลโชว์ไปดิ10มาโอ้โหไปคุณผู้ชม เราต้องเอาจริงแล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บนะ ไปคุณผู้ชมขอลุยกันเลยดีกว่าไม้แรกฮะ ขอหวานเจี๊ยบหน่อยนะวันนี้ขอแบบนอนหลับฝันดีหน่อยนะ สวยครับผม เพิ่มมา2ครับผม ไปคุณผู้ชมลุยฮะ ขยับตัวคูณทีละ3นะ ไม่รู้อะขอไหลๆก่อน7รอบ เท่าไหร่ก็โอเคนะ เท่าไหร่ก็โอเค ไม่รู้ว่าจะ เกมจะไหลหรือน้ำตาจะไหลคุณผู้ชม <laughs> จะบ้าละมั้งโอ้ยคิวเสียดายจัดไปลุยฮะ เจ ผักกาดมา สวยๆฮึบเอาเอ้ยสั่งได้ด้วยเอาสั่งได้ด้วย เอาสั่งได้ด้วยมาดิครับก็มาดิครับขอคิวแถว3ฮึบเอาสวยจัดคุณผู้ชม สวยจัด ไหลดิโอ้โห หว่านเจี๊ยบผมเหมือนเดิมหว่านเจี๊ยบ ลุยกันต่อคุณผู้ชม เฮ้ย ไม่เอาหน้าโอ้โหงี่เง่าว่ะมาเพิ่มมา1รอบผมยังดีคุณผู้ชมลุยฮะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เดียงได้รอบเพิ่มคุณผู้ชมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยนะคุณผู้ชมใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยเด้อ เอาเฮ้ยเพิ่มอะไรมันเพิ่มอย่างเดียวเลยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยได้แต่รอบเพิ่มอะไรวะเนี่ย เฮ้ยจริงดิ โอ้โหไม้แรกก็เรียบร้อยซะละ ไม้แรกก็เรียบร้อยซะละคุณผู้ชมไปลุยกันต่อฮะ อย่าไปหยองอย่าไปหยองแต่ขอลดนิด <laughs> ขอลดนิดนึง <laughs> อะไรครับเนี่ย ไปคุณผู้ชมลุย มาฮะขอสวยๆแล้วกันโอ้โหกี่รอบมะเนี่ยคุณผู้ชมสปิน12แจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่ ไปฮะ โอ้โหเพิ่ม2รอบเลย เจมา เอสวยอยู่ ขอเจแถว3ฮะเจแถว3อ้าว อะไรครับเนี่ย ลุยกันต่อคุณผู้ชม ลุยยาวๆครับผมวันนี้ ก็ใครที่อยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคุณผู้ชมไม่เคยขัดจัดให้ตลอดอยู่แล้วครับผม ขอแค่ขอมาเราก็จัดให้ฮะ โอ้โหอะไรครับเนี่ยวันนี้กิเลนจะทำงานมะเนี่ยเฮ้ย ดูทรงแล้วเงียบๆจัดว่ะคุณผู้ชม ดูทรงแล้วน่าจะเงียบจัด โอ้โห เป็นไปได้เป็นไปได้ ยังไงโอ้โห อะไรครับเนี่ยเฮ้ยทำไมเงียบแปลกๆวะ เล่นผมอีกแล้วมั้งทรงนี้น่าจะเล่นผมอีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้โหวายมาแบบนี้คุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยถุง วัดโอ้ยถุงทองมาช็อตนี้คุณผู้ชม หวานเจี๊ยบเลยดิเฮ้ย เอาว่ะ โอ้โหว่าแล้วทำไมเงียบแปลกๆคุณผู้ชมรอจังหวะเซอร์ไพรส์นี่เอง ผมก็ว่าอยู่ทำไมเงียบแปลกๆ สวยเลยดิคุณผู้ชมแบบนี้สวยเลยดิ โอ้โหนึกว่าจะไม่มา เรียบร้อยครับผมไปยาวๆฮะแบบนี้ แบบนี้ไปยาวๆครับผมคุณ21ก็รับชมความบันเทิงเท่านั้นครับผมไม่แนะนำให้ทำตามเด้อ ไปฮะ2รอบฮะ เอาเจโอ้โหสวยจัดมาดิครับนอนนอน10มา เฮ้ย10สวยโอ้โหมาแล้วเปลี่ยนเป็นวายจังหวะนี้ยังไง ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ โอ้โห ขาดเคแถว2คุณผู้ชม ไม่งั้นรู้เรื่องเลยช็อตนี้ โอ้ถ้าเคแถว2มาไม่อยากจะคิดนะเมื่อกี้นี่ โอ้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมโอ้โหแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วหวานเจี๊ยบแล้วฮะ2ไม้ฮะเอาอยู่ นึกว่าจะเงียบฮะ อะไรครับเนี่ย เอาเป็นว่าก็ถือว่าโอเคแล้วกันคุณผู้ชมไม่ไปต่อดีกว่าเนาะเดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวเกินไปด้วยแหละน่าจะประมาณ 5-6 นาทีแล้วแหละ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันผมว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปคุณผู้ชมก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตพอแค่นี้ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชมบ๊ายบาย